พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์วัชรินทร์กาสลักอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานำคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเฝ้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์สาขาวิชาทัศนศิลป์ศิลปะการออกแบบและการจัดการวัฒนธรรมพร้อมครุยวิทยาฐานะ รองศาสตราจารย์ณัฐพงษ์จิตนิรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณนำกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบประจำปีการศึกษา 2564
ข้าพเจ้า พร้อมคณะเข้าเฝ้า ทูลเกล้า มีความสำนึกในพระกรุณา ศักดิ์ สาขาวิชา